解き放てエナジー銀河の彼方で輝き続ける炎のようにウルトラバウルトラバ
สวัสดีครับ อยู่กับผมอัตราชิซีโร่จาก Toku Reiichi ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดู 10 อันดับ Sentai นักรบสีชมพูที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบกันมากที่สุดนะครับ เนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ 10 อันดับ Sentai นักรบสีแดง สีน้ำเงิน และสีเหลืองที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบกันมากที่สุดไป ใครที่ยังไม่ได้ดูหรือยังไม่ได้รับชม ผมจะทิ้งไว้ที่ตัวไอข้างบนนี้นะครับผมสามารถไปรับชมกันได้นะครับ ต้องบอกงี้ว่านี่เป็นการจัดอันดับจากเนโตราโบ ที่ได้ทำการสำรวจสอบถามเมื่อวันที่ 15 มกราคมถึง 22 มกราคม ปี 2023 โดยมีผู้ร่วมเข้าโหวตทั้งหมด 2,674 เสียง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยครับ โดยเราจะเริ่มจากอันดับที่ 10 ก่อน อันดับที่ 10 ตกเป็นของมาจิพิงจากมาโฮ Sentai มาจิเรนเจอร์ได้คะแนนโหวตไปทั้งหมด 87 เสียง ต่อมาอันดับที่ 9 ตกเป็นของเซงไคมาจิน จากคิไค Sentai เซงไคเจอร์ได้คะแนนโหวตไปที่ 88 เสียง ต่อมาอันดับที่ 8 ตกเป็นของไทม์พิง จากมิไร Sentai ไทม์เรนเจอร์ได้คะแนนโหวตไปที่ 92 เสียง ต่อมาอันดับที่ 7 ตกเป็นของโบเคนพิงจากโกโก้ Sentai โบเคนเจอร์ได้คะแนนโหวตไปที่ 104 เสียง ต่อมา อันดับที่ 6 ตกเป็นของชินเคนพิง จากซามูไร Sentai ชินเคนเจอร์ได้คะแนนโหวตไปที่ 121 เสียง ต่อมาอันดับที่ 5 ตกเป็นของ แพทเลนหมายเลข 3 หรือแพทเลนซังโก จากไคโซ Sentai ลูแปงเรนเจอร์ vs เคซัสึ Sentai แพทเรนเจอร์หรือมาจากเคซัสึ Sentai แพทเรนเจอร์ได้คะแนนโหวตไปที่ 132 เสียง ต่อมาอันดับที่ 4 ตกเป็นของ คิราเมพิงจากมาชิน Sentai คิราเมเจอร์ ได้คะแนนโหวตไปที่ 147 เสียง ต่อมาเราจะมาดู 3 อันดับแรกที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบกันมากที่สุดนะครับ โดยอันดับที่ 3 ตกเป็นของคิจิบราเธอร์จากอวตารโรเซนไตดงบราเธอร์ได้คะแนนโหวตไปที่ 212 เสียง ต่อมาอันดับที่ 2 ตกเป็นของเดกะพิงจาก โทคุโซเซนไตเดกะเรนเจอร์ ได้คะแนนเสียงโหวตไปที่ 475 เสียง ต่อมาในอันดับที่ 1 ตกเป็นของโกไคพิงจากไคสคูเซนไต โกไคเจอร์ที่ได้รับคะแนนโหวตจากผู้ร่วมเข้าโหวตไปทั้งหมดที่ 487 เสียง และนี่ก็คือ 10 อันดับ Sentai นักรบสีชมพูที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบกันมากที่สุด ที่จริงยังมี Sentai นักรบสีชมพูคนอื่นๆอีกมากมาย ตั้งแต่อันดับที่ 11 จนถึงอันดับที่ 36 อย่าง เคียวริวพิงจากจูเดนเซนไตเคียวริวเจอร์ที่ได้อันดับที่ 11 ที่ได้รับคะแนนโหวตไปทั้งหมดที่ 64 เสียง หรืออย่าง โมโมนินจาจากชูริเคนเซนไตนินนินเจอร์ ที่ได้อันดับที่ 16 ได้รับคะแนนเสียงโหวตไปทั้งหมดที่ 43 เสียง หรืออย่าง เชนฟินิกจากเดนเกกิเซนไต เชนจ์แมน ที่ได้อันดับที่ 29 ได้คะแนนเสียงโหวตไปทั้งหมดที่ 12 เสียง เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคลิป 10 อันดับ Sentai นักรบสีชมพูที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบกันมากที่สุด มีนักรบสีชมพูคนไหนที่ทุกคนชื่นชอบอยู่ใน 10 อันดับแรกนี้หรือไม่ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆของผมด้วยนะครับ ถ้างั้นไว้เจอกันครั้งหน้า ครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรไว้ค่อยดูกัน บ๊ายบายครับผม
Let's go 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 Let's go もう魔法で Don't give up together.